สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอที่ผมอยากจะมาให้คำแนะนำนะครับกับทุกคนนะครับเกี่ยวกับตำแหน่งงานในการเป็นนักพัฒนาเว็บไซต์นั่นเองนะครับซึ่งพอดีว่ามักจะมีหลายๆคนนะครับมาปรึกษาผมค่อนข้างบ่อยนะครับว่าผมควรจะเป็น Front End ดีไหมหรือเป็น Back End ดีหรือจะเป็น Full Stack Developer ดีนะครับวิดีโอนี้ก็เลยอยากจะมาให้คำแนะนำกับทุกคนนะครับว่าทางไหนเหมาะสมกับทุกคนที่สุดนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าให้ผมเนี่ยพูดตรงๆเลยนะนะครับ จริงๆเนี่ยผมก็ไม่สามารถตอบได้นะครับว่าทางไหนนะครับตำแหน่งไหนมันถึงจะเหมาะสมกับทุกคนมากที่สุดนะครับ ตรงเนี้ยทุกคนจะต้องไปหาตัวตนของตัวเองนะว่าเราเนี่ยเอออยากจะทำด้านไหนเหมาะสมกับด้านไหนนะครับ เพราะว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวจริงๆนะครับ แต่สิ่งที่ผมเนี่ยอยากจะมาให้คำแนะนำแล้วก็อยากจะบอกทุกคนจริงๆเนี่ยก็คือผมแนะนำว่าทุกคนควรที่จะรู้ทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าทุกคนเนี่ยจะไปเป็น Front End นะครับ หรือว่าจะไปเป็น Back End ก็ตามนะฮะ ทุกคนเนี่ยควรจะต้องรู้นะครับว่าเออสมมุตินะถ้าเกิดว่าทุกคนไปเป็น Front End นะครับ ทุกคนก็จะต้องรู้ว่าการทำงานของทางฝั่ง Back End เนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่า Front End กับ Back End เนี่ยจะต้องทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะครับ หรือใครที่จะเป็น Back End นะครับ ก็จะต้องรู้ว่าเออ Front End เนี่ยมีการทำงานยังไงนะครับ เพราะว่ามันก็จะทำร่วมกันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีประโยชน์กับเรามากนะครับ ถ้าเรารู้ทั้ง Front End ทั้ง Back End นะครับ ซึ่งตรงนี้ต่อให้ทุกคนเนี่ยจะไม่ได้ทำ Front End ก็ตาม ถ้าเกิดว่าทุกคนเป็น Back End นะครับ หรือทุกคนเนี่ยจะเป็น Front End ก็คือไม่ได้ทำ Back End ก็ตามอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันคือสิ่งที่จะต้องรู้นะครับ เป็นพื้นฐานที่เราจะต้องรู้ว่ามันทำงานร่วมกันยังไงนะครับ ไม่งั้นเนี่ยทุกคนก็จะงงนะว่าเออเราทำ Front End ไปแล้ว Back End เนี่ยจะเอาไปทำต่อยังไง หรือเราเป็น Back End Front End จะเอาไปทำต่อยังไงนะครับ แต่จริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะมีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ศึกษาทั้งคู่เลย เพราะว่ามันจะมีประโยชน์กับทุกคนมากๆนะ อันนี้ผมบอกเลย ซึ่งโดยส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมเริ่มมาจากการเป็น Front End นะ ก็คือผมชอบทำแบบดีไซน์ชอบอะไรพวกนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยผมก็รู้สึกว่าเออการเป็น Front End เนี่ยจริงๆมันก็โอเคแล้ว แต่ผมเนี่ยอยากจะฝึกฝนเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้รู้ว่าการทำงานร่วมกันของ Front End กับ Back End เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ ดังนั้นผมก็เลยฝึก Back End ควบคู่กันไปด้วยนะครับนี่แหละคือคำแนะนำที่อยากจะบอกทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าทุกคนเนี่ยกำลังอยากจะเป็น Front End หรือว่ากำลังอยากจะเป็น Back End นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรู้ทั้งคู่เลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าฝึกฝนให้ตัวเองเนี่ยเป็น Full Stack Developer ไปเลยนะครับ เพราะการเป็น Full Stack Developer เนี่ยเราทำได้ทั้งคู่ใช่ไหมนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะคล่องตัวนะครับ สมมุติว่าเราทำงานคนเดียวเราก็สามารถทำได้ หรือ เราจะไปเป็น front end เราก็สามารถทำได้ เราจะเป็น back end เราก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือส่งผลดีต่อตัวเราเองล้วนๆเลยนะครับ ก็เนี่ยจะเป็นคำแนะนำที่อยากจะมาให้กับทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆ หรือว่าคนที่กำลังเริ่มต้นทางนี้นะครับ แล้วกำลังสงสัยว่าเออผมควรจะเป็น front end หรือว่าเป็น back end ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครรู้ตัวเองนะครับว่าเออ born to be front end born to be back end อะไรเงี้ย อันนั้นดีมากนะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะศึกษา front end หรือว่า back end เนี่ยได้แบบตรงๆไปเลยนะครับ แต่อย่าลืมว่าอีกทางหนึ่งเนี่ยก็ควรรู้ไว้ด้วยนะครับ ต่อให้ทุกคนจะไม่ได้รู้อะไรเยอะนะครับ แต่ควรที่จะรู้พื้นฐานไว้ด้วยว่าเออ มันมีกระบวนการยังไงนะครับผม ตรงนี้แน่นอนว่าผมเนี่ยอยากจะให้ทุกคนนะครับมีจุดยืนของตัวเองก็คืออ่ะทุกคนอาจจะชอบ back end ก็คือทำไปเลยนะครับ ฝึกฝนเรื่องของ back end ให้เยอะๆนะครับ แต่ว่าอย่าลืมฝึก front end ด้วยนะครับผมอาจจะไม่ชอบแต่ก็ฝึกไว้นะครับ ให้รู้พื้นฐานไว้ หรือใครที่รู้ตัวว่าอยากจะเป็น front end ก็ดีมากนะครับ ก็ฝึกฝนทางด้าน front end ไปให้เยอะๆเลยนะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าทางฝั่ง back end เนี่ยก็ควรฝึกฝนไปบ้างนะครับ ให้เราเนี่ยรู้ว่าเออการทำงานอะไรเงี้ยมันทำงานร่วมกันยังไงนะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเออเผลอๆเนี่ยเราอาจจะได้เป็น full stack นะครับ เราอาจจะได้งานที่มันจะต้องทำคนเดียวอะไรเงี้ยเราจะได้ทำได้นั่นเองนะครับ ก็ตรงเนี้ยอยากจะให้คำแนะนำทุกคนประมาณนี้นั่นเองนะครับว่าฝึกตัวเองให้เป็น full stack developer ไปเลยนะครับผมอ่ะทีนี้นะครับเผื่อว่ามีคนสงสัยนะว่า front end back end แล้วก็ full stack เนี่ยคืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาให้ความรู้นิดนึงนะครับคร่าวๆนะเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะมีความรู้พื้นฐานตรงนี้กันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเผื่อใครไม่รู้นะตรงนี้นะฮะก็ในส่วนของนักพัฒนา front end นะครับอ่ะอันนี้ลืมบอกไปก็ขอใช้เว็บไซต์ blog dot openlandscape dot cloud นะครับ เป็นแหล่งอ้างอิงข้อมูลตรงนี้ละกันขอบคุณมากนะครับผมอ่ะมาดูกันนะครับ ซึ่งนักพัฒนา front end เนี่ยก็คือนักพัฒนาโปรแกรมในส่วนด้านหน้าที่มองเห็นได้ทันทีของเว็บไซต์นั่นเองนะครับ หรือว่าที่หลายคนเนี่ยเรียกกันติดปากเลยว่าหน้าบ้านนั่นเองอ่ะอันนี้จะเป็นภาษาไทยเลยนะครับ ภาษาบ้านเราก็จะมักพูดคำนี้หน้าบ้านหน้าบ้านนะครับ ซึ่งก็คือจะเป็นเว็บไซต์นี่แหละหน้าเว็บนะครับที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถมองเห็นแล้วก็โต้ตอบกับเบราว์เซอร์ได้นะครับ ซึ่งในการที่เราจะเป็น front end เนี่ยความรู้พื้นฐานที่เราควรที่จะต้องรู้นะครับ ก็คือจะมีตามนี้เลย อันนี้จะเป็นแบบแกนหลักเลยนะ เออ เป็นแกนหลักของ front end developer เลยนะครับ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส แล้วก็ JavaScript นะครับ ซึ่ง สาม ตัวนี้นะฮะบอกเลยว่าไม่รู้ไม่ได้นะครับผม ยิ่งตัวเนี้ยนะครับ JavaScript เนี่ยคือจะต้องรู้เลยนะครับ แล้วก็ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกให้เก่งเลยนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ อ่ะทีนี้นะครับมาดูนักพัฒนาทางฝั่ง back end นะครับ อ่า back end ก็คือนักพัฒนาโปรแกรมในส่วนของหลังบ้านนะครับ หรือการทำงานเบื้องหลังของเว็บไซต์ส่วนต่างๆในเว็บไซต์นะฮะ ที่ผู้ใช้เนี่ยไม่สามารถที่จะโต้ตอบได้โดยตรงนะครับ อ่ะทักษะ skill ภาษานะครับที่ back end developer เนี่ยควรที่จะเรียนรู้ก็ตามนี้เลยนะครับ จริงๆมันมีเยอะมากนะ ถ้าให้ผมแนะนำก็ตามนี้ฮะ พี เอช พี Python Ruby Node.js อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของนักพัฒนา Full Stack นะครับผมคืออะไรนะครับ ซึ่ง Full Stack Developer นะฮะหรือว่านักพัฒนา Full Stack เนี่ยก็คือนักพัฒนาเว็บอย่างเต็มรูปแบบทั้งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านนั่นเองนะครับผมอ่ะตรงเนี้ยจะต้องมีความรู้ทั้ง Front End แล้วก็ Back End เลยนะครับผมเพราะว่าคำว่า Full Stack ก็คือเต็มรูปแบบนะทั้งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านนะครับผมเนี่ยก็มาดูว่าควรมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับก็จะต้องมีความคุ้นเคยหรือว่าเป็นคนที่เซียนเลยแหละพูดง่ายๆนะครับก็คือเขียน เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript ได้นะครับแล้วก็ภาษา programming นะครับอย่างน้อยหนึ่งภาษาก็อย่างเช่น พี เอช พี Node.js Python อะไรพวกนี้นะครับผมอ่ะเนี่ยครับก็ถ้าใครอยากจะอ่านอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาดูที่เว็บไซต์ตามนี้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับผมอ่ะทีนี้นะครับอ่ะมาดูเพิ่มเติมมาดูเพิ่มเติมนิดนึงนะครับนอกจากอ่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้อันนี้เขามีอ่าข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็คือทักษะที่ Full Stack จะต้องมีนะครับอ่าเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript นะครับแล้วก็เชี่ยวชาญในด้าน Front End Framework อย่างน้อยหนึ่งรายการขึ้นไปก็คือทุกคนก็เลือกเอาเลยจะเป็น React เจ เอส เป็น Angular เป็น Vue.js อะไรก็ว่าไปนะครับอ่าภาษา programming นะครับอย่างเช่น Ruby พี เอช พี Python อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำงานกับฐานข้อมูลนะรู้จักกับฐานข้อมูลนะครับอันนี้สำคัญมากเช่นกันนะครับเพราะว่าในการเขียนโปรแกรมเนี่ยเรื่องของฐานข้อมูลเนี่ยสำคัญมากๆนะครับการออกแบบดีไซน์อะไรเงี้ยจะทำยังไงนะครับต่อไปก็คือ version control นะครับอย่างเช่น Git นะอันนี้ก็สำคัญเช่นกันเวลาทำงานเป็นทีมอะไรเงี้ยจะต้องใช้แน่นอนนะครับอ่ามีความรู้แล้วก็แนวทางปฏิบัตินะครับที่เกี่ยวกับความปลอดภัยหรือว่า security ในเว็บไซต์นั่นเองนะครับมีความรู้ความชำนาญเกี่ยวกับเว็บนะครับหรือการออกแบบภาพรวมของงานรวมถึงสร้างแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดสำหรับผู้ใช้นั่นเองนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้จะเห็นได้ว่าเนี่ยคือจะเป็นทักษะที่ front end back end หรือว่า full stack เนี่ยควรมีนะครับผมจากนั้นสุดท้ายก็คือสิ่งที่เป็นการบ้านนะครับให้กับทุกคนเลยที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือทุกคนจะต้องไปหาตัวเองนะครับไปหาตัวตนของตัวเองว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นนักพัฒนาสายไหนนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมีคนมาถามผมเยอะแต่ผมตอบให้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าผมไม่ใช่ตัวของทุกคนนะครับผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเออเฮ้ยไปทำ front end สิไปทำ back end สิแต่ว่าตรงเนี้ยให้ทุกคนไปสังเกตตัวเองเพราะว่าจริงๆอ่ะตัวของเราเองเนี่ยมันจะมีเซนส์อยู่แล้วมีสัญชาตญาณอยู่แล้วว่าเออเราอยากจะทำด้านไหนคือจริงๆอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่เออถ้าเกิดมันมีแรงบันดาลใจนะครับในการแบบเออถ้าเราไปอยากเป็น front end เงี้ยเออมันก็จะมีแรงบันดาลใจแล้วว่าเออว่าเราชอบด้านนี้อะไรเงี้ยนะครับก็ตรงนั้นแหละแสดงว่าเราก็คืออยากเป็นนะครับแต่ก็ตามนั้นนะตามที่ผมให้คำแนะนำทุกคนก็คือให้ทุกคนฝึกนะครับตัวเองเนี่ยให้เป็น full stack developer ไปเลยนะครับผมโอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ